วันนี้มาบอกนะคะหนึ่งวิธีนะคะสำหรับคนที่มีความทุกข์นะคะ วิธีกำจัดความทุกข์หนึ่งวิธีในวันนี้ก็คือว่าเราจากระดับความทุกข์เราอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ จงสร้างปัญญาสร้างสติของเรานะคะ ให้เหนือกว่าความทุกข์นั้นนะคะ จากความทุกข์ใหญ่ๆโตจนเรารู้สึกว่าโหมันยิ่งใหญ่มากสำหรับเราเราทุกข์มากทุกข์จนแบบว่าคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ กลับมาตั้งสตินะคะ เอาปัญญาของเรานี่แหละค่ะ ทำให้เหนือ ระดับความทุกข์ที่เรามีเอาความทุกข์กองไว้ข้างๆก่อนนะคะ สร้างสติสร้างปัญญาขึ้นมานะคะ คนสำเร็จระดับโลกมหาเศรษฐีทั้งหลายนะคะ เขาจะไม่เอาความทุกข์มาเหนือมาดับทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ การที่มีทุกข์ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ให้เรามองทุกข์นะคะ ให้เป็นปัญญาให้เป็นประสบการณ์ ให้เป็นการเรียนรู้ ให้เป็นการพัฒนาตัวเรานะคะ ว่าเป็นอย่างไรเราจะต้องแก้ปัญหา แก้ความทุกข์นี้ผ่านไปได้นะคะ ระดับคนระดับโลกมหาเศรษฐีทั้งหลายนะคะ ที่เขาก้าวข้ามผ่านจุดจุดนั้นมานะทุกคนมีความทุกข์ทุกคนมีปัญหาหมด แต่เขาจะไม่หนีปัญหา เพียงแค่ให้รู้สึกว่าปัญหาเป็นการพัฒนาตัวเรานั่นเองนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ ทุกข์นั้นมันจะดับไป มันจะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหายไปนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่มีความทุกข์อยู่ ทำสิ่งดีๆ ต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ วันหนึ่งเราจะเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นความทุกข์เป็นเรื่องจิ๊บๆมากๆเลยค่ะ